ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนะคุณอาจจะเรามีโอกาสได้ไลฟ์โน้ตบุ๊กกันไปแล้วเนะดังนั้นวันนี้เครื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสเปคนี้ไม่ได้ไลฟ์มาแล้ว 3 เดือนเลยกลับมาไลฟ์ใหม่พบกับเกมใหม่ๆอะไรต่างๆนะเพราะว่าก็คือมันมีอะไรที่อัปเดตต่างๆนานากันไปสำหรับวันนี้ฮะอยู่ในงบที่ทุกคนเข้าถึงได้ 14,590 14,590 เนี่ยบอกก่อนนะไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง CPU วันนี้เหมือนเดิมมันคือ AMD ที่ตัวที่คุ้มที่สุด Ryzen ในตระกูล AMD Ryzen 5 ตรงนี้นะครับไม่ได้แย่นะ Ryzen 5 4500 ตัวนี้ครับ6 Core 2 Thread ครับ Turbo 4.1 วิ่งจริง 4.2 เฉยเลย การ์ดจอวันนี้เบาที่สุดใน AMD 6500 XT เบาสุดแล้วเท่าที่ผมจะหยิบได้ในค่ายแดง 6500 XT ก็ต้องจำใจรันบน 3.0 เนาะไปดูผล test กัน เกมแรกครับ Call of Duty Modern Warfare 3 ครับ Full HD นะ ปรับได้แค่ balance นะ เปิด FSR 3 ที่ balance เปิด frame gen อันนี้คือเกมอะไรอะ Warzone นะครับ Warzone ใช่ป่ะ Warzone เสร็จแล้วปุ๊บ โอ้ย Warzone 140 กว่า 140 กว่า โอ้โห เล่นได้นะครับ AR 3 Frame Gen นี่เรียกว่าช่วยได้เยอะเลย แล้วผมไม่รู้สึกถึงภาพแตกหรือว่าอะไรเลยนะ นี่คือพูดง่ายๆก็คือ Quality Warzone ครับ โอเคไหม frame rate ก็มีให้เห็น 130 136 เฟรม 135 เฟรมตามราคานะ ต่อไป Forza Horizon 5 บ้าจัด Full HD ครับ กราฟิกเป็น High ครับ เล่นได้นะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเนี่ย 70 เฟรม ยืนได้ก็ไม่แย่ตรงนี้นะครับ น่าสนใจในมุมของมัน คือไม่ได้แรงเวอร์ แต่ก็ไม่ได้แย่ อย่างที่ผมอธิบายไปรอบแรกแล้วว่า อย่าคาดหวังนะ ดังนั้นต่อไปครับ PUBG PUBG ครับ Full HD ทุกอย่าง Very Low View Distance กับ Texture เป็น Ultra โอ้พระเจ้า แต่นี่คือ frame rate ที่ 120 เฟรมครับ เพิ่มอีกนิดนี่นะครับ อันตราย นี่ 120 เฟรม เห็นปะไอ้เวนเอ้ย มึงมาตอนกูพูดสเปคไอ้ห่าลาก120 เฟรมครับ นี่คือ Full HD ครับผมโทษทีฮะ เอา Valorant ไหม Full HD Full HD ปรับสุดครับ Valorant ไม่โชว์เฟรมครับ แต่ที่เห็นคือ 240 เฟรมมุมขาวมุมฝาบน 220 ครับ 240 ครับ ปรับสุดครับ 250 240 อันนี้คือ Full HD ปรับสุดนะครับ Full HD ปรับสุดนะครับสำหรับ Valo ฮะ ปะทะก็180 ครับ ตามราคานะ ถือว่าไม่แย่ 14,000 Valo 200 กว่าเฟรม ต่อไป Helldivers 2 ครับ ปรับ low แล้วนะเนี่ย โอ้โห Hell ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปรับ low หมด เล่นได้เฉยเลย Helldivers 2 ปรับ native ไอ้ปรับ balance ปรับ balance ปรับ low ปรับ low ปรับ low เล่นได้ เล่นได้ เอาเล่นได้ เฮ้ยไอเสือเล่นได้ว่ะ เอาเล่นได้เฉยครับ ภาพอาจจะไม่สวยแต่เล่นได้แน่นอน 14,000 เอาเฮ้ย ชิบหายละ เล่น Helldivers 2 ปรับ low ได้ว่ะ ปรับต่ำสุดนะ บอกก่อนนะ Helldivers ปรับต่ำสุดนะ เนี่ยไง 80 กว่าเฟรม บริโภคกินอะไรก็ช่างมันไป เรื่องของมัน อ่ะ FiveM Star Town เสือรอได้เลย แล้วก็ Full HD off X2 นะ FSA เป็น off ครับ FSA เป็น X2 ครับ อันนี้เป็น High High Normal High X2 High High หมดเลยนะเนี่ย เห็นปะโอ้ยเฮียแก๊งอะไรแก๊งกูปะเนี่ย แถวหน้าแลนเหรอ60 70 เฟรมประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละคงไม่ได้เยอะวุ่นวายอะไรนะตามราคาของโอ้ปรับแล้วปรับ texture โหดด้วยดิประเด็นอ่ะแต่ run แค่นี้คือปกตินะครับปกติมากๆแล้วได้แค่นี้จริงๆตามราคาของมันนะครับนี่คือ FiveM เมืองสตาร์60 70ไม่ได้สูงอะไรนะแต่ว่าก็เล่นได้แหละปรับ high หมดนะอ่ะต่อไป Palworld ครับ Palworld Full HD เป็น medium แล้วนะเป็นกลางนะเป็น medium ก็คือจะมีบางอย่าง high นะครับ ข้อเสียของค่ายแดงเนี่ยในเกม Palworld เนี่ยก็คือ มันไม่มี DLSS นะครับ เห็นปะก็คืออยากเล่น 60 เฟรมต้องปรับกลาง 50 กว่าเฟรม 60 เฟรมไม่มีผู้บิดมันไม่มี FSR ครับ 60 เฟรมแล้วรับอัดเหรอ 6500 XT Full HD FSR 3 Balance Frame Gen ด้วยคุณเสือ กราฟิกเป็น low เออเฮ้ยอย่างนี้สิที่ก็พอได้แต่ภาพไม่สวยนะพอรอดอะนะครับแล้วเราบ้านแต่ว่าเอ้ยแต่มันมาอยู่นะไอเสือบางทีมันก็มาเลยเว้ยเฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยแล้วเราบัตร part one ครับท่านผู้ชมครับ 14,000 <laughs> ได้แค่นี้ก็ดีแล้วหรือเปล่าครับ ได้แค่นี้แล้ว ได้แค่นี้แล้วก็ดีแล้วหรือเปล่าวะ ดีแล้วนะเนี่ยพอได้นะ 14,000 Cyberpunk ครับ FSR Balance Low Cloud High ปิด ray low หมดหนักสุดปรับต่ำสุดครับก็ได้แหละแต่ว่าก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันต้อง ปรับแบบต่ำสุดปิด ray เปิด FSR Balance ก็ตามทำใจครับ โอ้แต่ดีกว่า Forbidden West เยอะ Forbidden West เหมือนมาฆ่ากูอะ อะไรวะ เนี่ยมันขึ้นมาละมันขึ้นมาละมันเพิ่งขึ้นมาเนี่ยพี่งงเหมือนกันแล้วแต่เกมด้วยนะเฮียบางทีมันก็ขอเวลาเอาติไมซ์มันหน่อยนะ60 เฟรม55 50 e-sport FC 24เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งไหมเสือ พี่ว่า ultra ได้ไหม ultra เนาะโอ้ยไม่กระตุกอย่างงี้ไม่กระตุกแบบ ultra ไม่กระตุกครับแต่ไม่รู้ว่าเฟรมเท่าไหร่ฮะไม่ดูเฟรมซะบ้างคงไม่เป็นไรครับสโบสไลครับเคอร์ติสโจนครับแม็กอลิสเตอร์ครับ อยู่ด้านหลังส่งให้ฟันได้ขึ้นเก่งช้าแมนแต่ลิเวอร์พูลครั้งนี้ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ครับโจนครับ โอ้ยเอาว่ามันไม่กระตุกอะแต่มาดูเฟรมไม่ได้วะเนี่ยปรับ ultra หมดนะ ช่างแม่งเหอะเฟรมอะ CPU วันนี้เหมือนเดิมมันคือ AMD ที่ตัวที่คุ้มที่สุด Ryzen ในตระกูล AMD Ryzen 5 ตรงนี้นะครับ ไม่ได้แย่นะ Ryzen 5 4500 ตัวนี้ครับ 6 Core 2 Thread ครับ Turbo 4.1 วิ่งจริง 4.2 เฉยเลย เมนบอร์ดทั่วไปครับ Gigabyte B450M S2H ครับ RAM นั้นจะเป็นปกติครับ จะ Corsair Vengeance LPX 16 GB 3,200 MHz ปกติ Storage ก็จะปกติครับ 256 กิกอันนี้สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ผมไม่ได้ว่ากันนะ การ์ดจอวันนี้เบาที่สุดใน AMD 6500 XT เบาสุดแล้วเท่าที่ผมจะหยิบได้ในค่ายแดง 6500 XT ก็ต้องจำใจรันบน 3.0 เนาะเพราะว่า supply 550 วัตต์ 80 plus บอลเพราะมันไม่ได้กินไฟอะไรเยอะแยะ 550 วัตต์ 80 plus บอลอันนี้ยี่ห้อ ASA เป็นยี่ห้อที่ดีอ่ะสำหรับวันนี้ก็โอเคนะในงบเท่านี้ 14,590 จาก iHAVECPU ครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปเชื่อคนอื่นเยอะเชื่อมั่นในผล test ตัวเลขสำคัญที่สุดแล้วเราเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ